โอ้ยเจ้าไปอยู่ไสเจ้าคือบ่เห็น
บอกกูเห็นแต่เฮือนหลังพูนข้างนอกคุณ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับ
เมื่อสี่หนึ่งเก้าอีหยังมึงเห็นบ่
เอฟซีสาวน้อยเอฟ ซีน้องอุ๋งอิ๋งครับ
นี่นี่นี่มาแล้วมาแล้วพอยาบาโทน
ได้ยินบ่ เถ่ามือด่วนเอาไปสองศูนย์ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ศูนย์มึงกูไม่ช่วยแล้วมันเหลืออยู่ห้าใบ
อืม
ตาไปแดกแปดพันเรียกว่างามกูบ่พายมากูมาสวดซื่อๆวันนี้นี่เขาว่าบ่งามกับพายมายายพี่กู้หลบมือเอามาเขาก็จ่ายอยู่วงไฮโลมื้อน่ะ
อือ
มันมีอยู่
โอ้ไฮโลอยู่ใส่ที่บอกตำรวจ
บอบอกก็สร้างหัวเจ้าเด้อ ว่าว่าเรื่องเก่ายินทนมันเหลืออยู่เลขศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์แล้วก็สองศูนย์ศูนย์แล้วก็ศูนย์สองศูนย์ แล้วจ่ายอยู่วงไฮโลเหมือนแล้วว่าเลขว่างามกูเลยบ่พายมาเขาว่าศูนย์หลายโพด
โอน
ใส่ระเบิดออกมามันสองศูนย์ศูนย์
โอนน่ะ
มันสาดสวยดี
โอ้โอ้เบรกคลิปพี่น้องกดขามนะครับกดขามเมื่อกี้ครับ
เอาไปแดกจากแปดพันแหม่
มาดูครับมาดู
มึงตายเถ่ามือด่วน
ธุรกิจบ่าวโทนใหม่ครับขออนุญาตเปิดนะครับบ่าวโทนนะครับเรา ธุรกิจพันล้านแล้วนะครับเนี่ยมึงนะโอ้พี่น้องเอ้ยคุณนะ
เข้าทายกูเนี่ยทนอ่ะ อีน้ามึงจะมาส้ม
จังมือเราเห็นมานี่พี่น้องบาทบ้านไอ้ สิมดเล่มแล้วพี่น้องออเดอร์ปังมากครับ
เมื่อจากใดนี่อันนี้ก็เมื่อแล้วนี่
นี่มดเล่มแล้ว อันนี้คือยอดสั่งซื้อเฉพาะเสื้อป่ะ
อันนี้ยอดเสือ อันนี้ยอดเซ็ต
เซ็ต เซ็ตเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
แมน
สนใจก็ทักใน Facebook บ่าวโทนครับเข้ามาใน Facebook แล้วพิมพ์คำว่าบ่าวโทนครับรูปร่างหน้าตาโปรไฟล์ต้องขี่หายขี่หายแบบนี้นะครับ
ทักมา ทักมาถ้าเกิดว่าไอ้
ใส่ละผัวมึง
คำขึ้นต้นคำทักที่ฟังแล้วมันสนอหู
อืมอย่างเช่นบอกว่าต้องคือว่าสวัสดีครับบ่าวโทนคนรูปหล่อจังสิ
แมน
อ่านเร็วตอบเร็ว
ลดทันทีครับ
รถพร้อม
เหลือเก้าเก้าแปด
งานมึงพุ่นมึง
เอาพันหนึ่งสะสมมันแล้วอีข้านทอน อีข้านโอน นี่นะครับคือต้องทักบาดี
โอ้ยเงินบ่มีคนที่เอาหมาไปนอนห้องแก่
อ่า ทักกันมาหาบ่าวโทนครับในของความที่เอาเสื้อเบอร์ไหนสีไหนบ่าวโทน
ข้าไพ่กูพัน
เราบ่ค่อยรับด้วยพี่น้อง
สีมันมีสีเดียวครับ สีสีเดียวเด้อเสือเป็นเซตนี่มีอยู่สีเดียวครับ เลือกสีบ่ได้แต่ว่าเลือกไส้ได้
เลือกสีไม่ได้ สีอะไร
สมหวันบ่มา
ออกสีขาว ขาวบุ้งม่วง
ขาวม่วง
ใส่ละบักแปะแบบนี้อยู่ใส่
อืม เลือกเลือกสีไม่ได้แต่เลือกขนาดได้
เลือกไส้ได้
ครับหรือถ้าเกิดผู้ใดอยากโทรมาหาบ่าวโทนบ่าวโทนเบอร์อีหยังเขาโทร
บักโทนมึงสิส้มมึงก็มาส้มแน่
มาได้ถามข่อย ข่อยโทรแต่ติดต่อ
โทรมาบ่ค่อยติดดอก
บ่มีคนรับสายเพราะว่า
เพราะมันอยู่อีกเครื่องหนึง
บ่
ไปร่ำทางไหน
บ่แม่นนะพี่น้องคือถ้าเกิดว่าอ่าสายสีชมพูเขาจะรับด้วยครับพี่น้องเด้อแต่ว่าคำเป็นสายทั่วไปบ่าวโทนเพิ่นบอกว่าโอ้ช่วงนี้ก็นี่ครับเราเห็นงานจังซี่ครับ
โอ้ยรับฮอดสาย call center พุ่นแหล้ว
บ่
เออ
มันต้องว่าอย่างไร call center
โทรมารับหมดทุกสาย
มันว่าอย่างไร call center มันโทรมาว่าอย่างไรเนี่ยเอาคือไปรับเขา
หมอลำนอนบ่
ฮัลโหลสวัสดีครับ
อ่าฮะ
ติดต่อจากตุ๊ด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 พุ่นว่า
เออเจ้าว่าไงบัตรนี่
อ่าขอเวลาคุยสักแป๊บได้ไหมครับพุ่นว่า
อ่าฮะ
ก็เลยว่าอ๋อพอดีผมธุรกิจรัดตัวครับผมบ่ค่อยว่างคุยกับไผดอก
อืมอืม
อ๋อพอดีจะสั่งเสื้อครับโอ้โอ้ครับครับได้เลยครับ
โอ้
<laughs>
โอ้ยเขาจะตื่นว่าฉลาดนะจะมันถูกเจ้าขายเสือมันก็สิตัวให้จับมันบอกว่าขอดูเลขบัญชีบ่าวโทนหน่อยรหัสอะไรที่เจ้าจะหลงต้องสิบอกค่ะ
พี่มามาเอาลอตเตอรี่นี่
อืม
อ๋อขอดูไปขอดูแบบเสื้อหน่อยครับได้เลยครับจัดส่งให้เลยนี้ครับ
เออ
อ่าก็เลยแบบ
เออ
เดียมก็ได้
แล้วมีเก็บปลายทางไหมผมล่ะโอ้ปลายทางไม่มีครับต้องโอนอย่างเดียวครับก็เลยว่า
อือ เอออืม
อ่า
นี่ครับบ่าวโทนลักษณะจะสมมติแล้วกินกูตาหลายครับเราก็เลยแบบนอกจากผิวดีแล้วยังมีความสลักแปลกแหลมด้วยนะครับผม
โทรมาบางเทื่อนี่เบอร์ประมาณเจ็ดสิบสองโต้พุ่นนี่
เจ็ดสิบสองตัว
แมนเบอร์โทรเพิ่น
ไหว
บวกตุ๊ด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 บวกตุ๊ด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 บวกตุ๊ดตุ๊ด
มันคือหลายเถอะ
บัดนี้สิโทรกลับกับโทรบ่ติด
มันโทรเมืองนอกเบอร์ตัวเมืองนอกเดี๋ยวพอใหญ่
เมืองนอกยังสิบวกคักบวกแน่บวกคักบวกแน่เนี่ย
กระบอกแล้วเมืองนอกเขากระบอกดู
คนมีดาว
อ๋อดูครับพี่น้องครับพลนะ คือสิห่อนแห้งหลาย แต่หากบบอกจะโด
โด โดเฮาจมว่าอยากกินกะเพรากบซื่อๆโตก็บ่ต้องหาปานนั้นดอกโดเอ้ยไปหาทางอื่น
โด มึงครับ
จมว่าอยากกินกะเพรากบมื้อเช้านี่โดไปหาทางอื่นโดอย่าสิมาหาจอปานนี้
ครับทีมงานหลังบ้านมานี่ก็ น้องอุ๋งอิงไม่อยู่เนาะ
วันนี้นะครับทาง
ทีมงาน
กรมตุตุนะครับ
บอกว่ายังไงบ้าง
ได้ ทำนายทายทักหรือว่าพยากรณ์อากาศไว้ว่า
อือหือ
จะร้อนที่สุดในรอบหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปีนะครับผมกับโมโหคือกันว่าหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปีที่แล้วมันฮ้อนส่ำใดนะพี่น้องเพราะว่าผมก็เกิดบ่ทันครับ
อือหือ เกิดประท่าน บอก
ต้องถามหัวหน้าสร้าง
<laughs> ใครว่าเป็นเจ้าเกิดท่านก่อนแล้วที่ถามจะมันเป็นจังไหนมันร้อนขนาดไหน
หนึ่งร้อยสี่สิบห้าปีที่แล้วเป็นจังไดเนี่ย
<laughs> เราอยู่ข้างในเราสี่สิบห้าปีที่แล้ว
เออแต่ว่าฮ้อนที่สุด
อืม
ไอ้ในรอบ ยี่สิบสามสิบปีก็ยังเพราะว่าเออโอ้ปีนั้นฮ้อนอีหลีก็ก็อะไรเนาะเพราะแต่ว่าหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปีผมก็งงเลยแล้วมันมันมันส่ำใดเนาะ
แมน <laughs>
แต่มันสิส่ำใดเนาะน้ำในคลองสิเดือดปุดๆๆเนาะ
นี่ครับพี่น้องครับ ช่วงนี้บ่าวโทนรู้สึกว่าเบาโน้หัวมวนนะครับเนาะตามภาษาคนมีความรักมันบอ
เว้านัวหัวม่วนหยัง
มันบอปะนาง
ฮะ
เออ
เว้านัวหัวม่วนจังไดไอ้มีคอมเมนต์มาอยู่
ผมเป็นว่า
ก็สิเว้าเล่นอย่างเดียว
<laughs>
เว้าเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ย
โอ
มันเล่นอ้ย่างเดียว
พี่น้องเอ้ยแจ็คบูที่ว่าเรื่องอย่างเนาะมือหนึ่งมือหนึ่ง <laughs> อันนี้บ้านมันก็บอกค่อยขยับอีกอย่างก็คือแบบบ้านเลยตะเพินก็
บ้านสิขยับไปใส่บ่ได้ต่อเสาเข็มไว้ติ
เนี่ย ตอกไว้อยู่มันจะขยับบ่ได้
ก็สิมันขยับเลยเว้าขึ้นมาบ้านบ่ขยับไปใส่เพิ่นว่า
แม่นคือ
ผมละ ผมละมันสิขยับจังได๋ลมหัวกุดสิเอามันห่อมันไปได้อยู่ติ
บ้านผมยังพี่ยังที่เขามาดีครับ
หัวหน้าสร้างโอ้ย ไปอยู่ในป่าดนครับพี่น้องไปอยู่กับพระฤาษีนะครับพอดีถือเขาอูด
โอ้
ไอ้อูดเฟืองเขาเผาหน้าเผาเฟือง
ช่วงนี้ก็เผาหน้าบ่ อืม อืม
หนีออกมาทีละพระฤาษีก็ออกมาทางหนึ่งไอ้ ผู้ติดตามออกไปอีกทางหนึ่ง
<laughs>
มีอยู่ช่วงหนึ่งบ่เห็นหน้าเพิ่นครับเพิ่นไปอยู่กับพระฤาษีพอพระฤาษีออกมาเพิ่นก็นำก้นมาบัดนี้
อืม <laughs> นี่ครับค่ากระดาษครับ
นี่ล่ะ ผู้ติดตาม
เหมือนหนึ่งบาทวันนี้ได้กี่คลิปแล้วนี่วันนี้นี่
คลิปนี้เป็นคลิปที่สองนะพี่น้องเข้ามาเบิ่งนะครับ
คลิปที่สอง
คลิปแรกคนเบิ่งประมาณ พันสอง นี่ล่ะ
พันสอง
<laughs> น้องบ่อยู่
<laughs> ก่อนแล้วเอามือละคลิปพอคนบ่ค่อยเข้ามาเบิ่งปานใด
เออบ่ต้องเอาหลายดอก เพราะว่ามันบ่มีผมให้ปักดอก เอาไปหลายหลายคลิปนั่น
<laughs> นี่บ่
<laughs>
เลยครับพี่น้อง เอามาอีกแล้วครับพี่น้อง
เว้า เว้าพื้นหัวหน้าสร้างนี่อย่าสิไปเว้าลับหลังครับ มันบ่ม่วน <laughs>
<laughs> เห็นมามาหน่อยแล้วบอกว่าห้ามนินทาเออเออเกิดอะไรขึ้นแม่หน่อยถึงอ่าโพสต์แบบนั้นมีอะไรขึ้นบ่าวโทน
นะ
แม่หน่อยโพสต์เมื่อคืนว่าอ่ามีคนมาบูลลี่น้องว่าอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเกิดอะไรขึ้น
บ่ บ่แม่นคนบุลลี
คน
เพราะว่าถ้าเป็นคนนี่เขาสิบ่เว้าเรื่องพวกจั่งซี้
อืม
เขาสิบ่ดูถูกคนอื่น
อืม อืม
อัน อันคนที่มาบุลลี คนที่มาเว้าพวกนี้นี่ เขาลดระดับบ่ให้เป็นคน
อืม
สิอยู่อีกระดับหนึ่ง คือความเป็นคนยังบ่ทันเต็ม
อืม อ่าจิตใจยังไม่สมบูรณ์มันไม่ครบ
เว้าซื่อ เออเขาเอิ้นเอิ้นเอิ้นว่าเป็น
ยังไม่ครบร้อย
ยังบ่ครบร้อย เขาเอิ้นว่าบ่
อืม
บ่ถือว่าเป็นคน
อืม
ให้ถือว่าขาด
ขาด
อ่าขาดขาดคุณสมบัติ
ไม่ได้เกิน ขาด
ของความเป็นมนุษย์
อืม
อ่า เว้า โอ้ย คือเว้าเป็นตาฟังนี่วะ
เออมันนี้จะก็มีสาระแค่นี้วันนี้บ่าวโทนมีสาระที่สุดครับตั้งแต่อ่า
<laughs> ก็เลย ก็เลยบอกแม่น้อยว่าแม่น้อยบ่ต้องไปสนใจเขาดอก
เห็นคลิปบ่าวโทนมา
ให้เขาได้ใช้เงินผู้เฒ่าแหน่
อืม
เดี๋ยวไอ้ไปสนใจเขาหลายเขาสิไอ้เป็นโรคประสงประสาทไป เดี๋ยวเขาสิบ่ได้ใช้เงินผู้เฒ่า
อืม
ก็เลยว่าให้เขาได้ใช้เงินผู้เฒ่าแหน่ว่า
อืม อืมแต่คือบางคนเนาะเขาก็เขาเรียกอะไรจิตใจไม่สมประกอบเนาะคอยแต่หาเรื่องคนอื่นเพราะว่าบางทีตัวเองก็ลืมคิดไปว่าจะคล้องกับบริสมบูรณ์
อืม
ทางจิตใจแม้ว่าร่างกายอาจจะสมบูรณ์แล้วว่าจิตใจยังไม่ไม่สมบูรณ์
แล้วรู้ได้จั่งใดว่าร่างกายเขาสมบูรณ์เขาคนที่เขาเว้าน่ะ
กับบู้ล่ะคือเราเดาเอาว่าเพราะเราไม่เห็นเขาแต่ว่าคืออย่างน้อยเขาก็มาคอมเพลนแบบนี้แสดงว่าจิตใจเขายังไม่ครบ
เฮ็ดได้ฮะ เฮ็ด เฮ็ดได้ถอดเสื้อออก นมมีหัวเดียว
<laughs>
สะดือบ่มีจั่งซี้
ว้ย
<laughs> สิรู้บ่
<laughs> อุปทยานแทนมันมีหอดสะดือ <laughs> มันเป็นผีผีโป่งแบบนั้น
อ๋อ ก็ เราก็บ่รู้ไงว่าเขาสมบูรณ์หรือบ่สมบูรณ์ แต่ว่า
อืม
คุณสมบัติความเป็นมนุษย์เขามันบ่ บ่พร้อม
ยังยังไม่พอยังไม่พอยังไม่พอคือเพื่อนมนุษย์ต้องมีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน
เออยังบ่ถึง แม่น
แต่ละคนมีความสามารถแตกต่างกัน
เอ อย่างมาถูกเผาถูกเว้าถูกว่าจั่งใดก็หัวได้
อืม อืม
<laughs>
เออแมนคือบาโทษอีกแล้วก็มีความสามารถอีกแบบหนึ่งเป็นว่าอย่างน้องอุ๋ยเขาก็มีความสามารถคือแบงหน่อยคือเสียงเพลงเสียงรำของน้องคือทำให้เราหลงไหลให้เรารู้สึกมีความสุขได้เราก็ชื่นชมเขาแบบนี้
เออ อืม เอาบ่าวโทนมีความสามารถหยัง
นี่ไงเฮ็ดอันนี้ตอบนี่มือเพิ่นมือละเล่มเป็นพุละเล่มพุทธ
มีความสามารถแล้วบ่นี่
แม่น
โอ๊
แล้วเราจะและอีกอย่างหนึงมันว่าบ่ป่ามันว่าคือว่าบ่าวโทนสามารถหลีกเลี่ยงในการคุยกับผู้หญิงห้าคนได้ในวันเดียวโดยที่อ่าไม่ต้องใช้ตัวช่วยมากมายไก่กองนัก
ย เบิ่งความสามารถ
แม่นแม่นบ่ป่าแม่นบ่
อย่าว่าอย่าว่าห้าคน
นั่นอ่ะ
มื้อหนึ่งผมคุยเป็นร้อยพู้น
ห้าคน สาวสาวหมายถึงว่าสาวๆในเครื่องสีชมพูนั่น ในแค่สีพระภูมิ
กันแนวว่าคุยกับผู้หญิงเนาะทักมาแชทมามีแต่ผู้หญิงอะโลด
เออ
บ่าวโทนอยากได้เสื้อบ่าวโทนอยากได้เสื้อนั่นเห็นบ่
อืม
เสีย
โอ้แสดงว่าเจ้ากับอ่าเป็นคนเป็นคนที่มีเสน่ห์มากมีแต่คนทักมาอยากได้อยากได้อยากได้ เขาอยากได้เจ้าทั้งนั้นเลย
โอ้ อยากได้เสื้อ
อ๋อบอก
เนี่ยเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เขาอยากได้ของเจ้าทั้งนั้นเลยเห็นบอกเจ้ามีของดี
เริ่มแล้วนี่ เริ่มแล้วนี่เริ่มแล้วนี่เริ่มแล้วนี่ ออกจากป่าไปอยู่ป่ารถเลยออกมาแล้วเริ่มเว้าภาษาฤาษีแล้วนี่
โอ้พี่น้อง คลิปนี้ขอบคุณหลายๆสนใจสร้างบ้านโทรศูนย์
มีมีเอฟ ซีผู้สาวบ่บ่
ฮะ
หก สามเจ็ด
มีเอฟ
แปดเก้าเก้า
ซี ผู้สาว
หกหกครับคลิปนี้เอาไว้ดีครับ
โอ้ยผู้สาวหลายเลยเอฟซี เริ่มมีทุกทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัยแล้วตอนนี้
แมน
เอาไปใส่
โมแมนเดี๋ยวข่อยพ่อแล้วไอพ่อเยาวาโทษผมก็มีแฟนครับไออ่านั่นหลายๆคนเลยไออ่าหกคนโทรมาข่อยซุ่มมือเลยแฟนครับน้องอุ๋งอิง
นั่น แม่นบ
อันนั้นคือ่น้องจะไม่อันนี้หรอกคือเขาบอกว่าน้องเขาเป็นแบบอันนี้นะเรียกอะไรอ่ะร่างกายไม่อันนั้นอ่าแต่ว่าเขากับบ่ได้ว่าเขาเพราะว่า เราก็ไม่บล็อกไปอะไรเขาก็โทรมาเราคุยได้เราก็คุยคุยไม่ได้เราก็
เป็นหยังโทรโทรมาถามเลยว่ะ
เขาก็จะคุยอ่าเขาก็หาคนคุยนู่นนี่นั่นตามภาษา
อ่าจบคลิปไปเนี่ย
อ่ะพี่น้องผู้ใดอยากได้เสือสนใจเสือนะครับ โทรมาหาบ่าวโทนโอ้โทรแล้วมารับสายให้ทักเฟซบุ๊ก
ทัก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  ทักขอความมาทักขอความมา
ทางข้อความเท่านั้นนะครับ
อืม
พิมพ์คำว่าบ่าวโทนใน เฟซบุ๊ก หน้าตาผู้นี่ขี่แค่ให้แบบเล่าอยู่ละโปรไฟล์ปักง่ายๆนั่นแหละครับเอาพิมพ์มาเลยจะเอาเสื้อเบอร์ไหนอ่าสีไหนรุ่นไหน แล้วก็ขอยอดมาบ่าวโทนก็สรุปยอดให้แล้วโอนมา
อยากฮู้ อยากฮู้ว่าเฟซบ่าวโทนเฟซแท้หรือเฟซปลอมให้เบิ่ง
ผู้ติดตามกี่คนตอนนี้
เบิ่งหน้า พ่อใหญ่สร้างไว้
เนี่ย
คล้ายๆกันนั่นล่ะพี่น้องหน้า
บ่ค่ายเด้อข่อยไอ้ไข่เดโกเจ้าพุ่น
หน้า กลมๆแต่ว่าบ่าวโทนสิใสๆกว่านี้แนวนี้เบิ่งไว้
ใส่ใส่
นี่แหละครับพี่น้อง
ภูเขาแดด
พุ่นอ่ะมาอีกแล้วครับคนขายลอตเตอรี่นะพี่น้องเด้อ
อ่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ
ขอบพระคุณหลายๆครับทุกท่านสวัสดีครับขอบพระคุณครับ
ดีค่ะ